การดับทุกข์ตามหลักปฏิจจสมุปบาทไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่หลายคนเข้าใจ จุดเริ่มต้นของการหยุดวงจรแห่งทุกข์สามารถทำได้ณช่วงสั้นๆระหว่างเวทนาไปสู่ตัณหาซึ่งมักเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีหลังจากการรับรู้เมื่อเวทนาสุขทุกข์เฉยถูกให้ค่าเช่นดีไม่ดีชอบไม่ชอบควรไม่ควรเมื่อนั้นตัวตนย่อมปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติและตัณหาย่อมตามมาทันทีการฝึกไม่ให้ค่าเวทนาจึงเป็นหัวใจสำคัญของการดับตัณหาอย่างแท้จริงโดยสามารถฝึกผ่านแนวทางทั้งห้าดังนี้ หนึ่ง ไม่เปรียบเทียบ ไม่เปรียบตนเองกับผู้อื่นหรือเปรียบอดีตกับปัจจุบันเพราะทุกการเปรียบคือการจัดอันดับและสร้างอัตตาขึ้นในใจ สอง ไม่ตัดสินไม่เร่งสรุปว่าใครผิดใครถูกหรือรีบด่วนเลือกข้างเพราะเป็นรากแห่งทิพพาสวะอาสวะแห่งความเห็น สาม ไม่คาดหวังไม่ตั้งความหวังให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจปรารถนาไม่สร้างภาพอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเพราะนั่นคือการก่อตั้งภพใหม่ในจิต สี่ ไม่ตีความไม่นำความรู้เก่ามาทับเหตุการณ์ใหม่เพราะความเข้าใจที่อิงอัตตาไม่ใช่ปัญญา ห้า ไม่ถือครองเวทนาสุขก็เป็นเพียงสุขทุกข์ก็เป็นเพียงทุกข์ไม่มีเราอยู่ในเวทนาเหล่านั้นเลยเมื่อจิตไม่ให้ค่าเวทนาจึงไม่มีเจ้าของเวทนาไม่มีผู้ปรารถนาไม่มีตัณหาอย่างไรก็ตามหากพลาดปล่อยให้จิตดำเนินไปสู่ตัณหาแล้วยังสามารถหยุดได้ในจุดถัดไปคืออุปาทานการยึดถือโดยการไม่ยึดว่านี่คือความอยากของเราแต่เพียงรับรู้ว่าความอยากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปเองนี่คือระดับของรู้จิตในสติปัฏฐานสี่และต่อยอดไปสู่รู้ธรรมเมื่อเห็นว่าความอยากก็ดับไปโดยธรรมชาติทั้งนี้พระพุทธองค์มิได้ทรงส่งเสริมให้ปล่อยให้ตัณหาเกิดก่อนแล้วค่อยไปหยุดที่อุปาทานหรือภพเพราะนั่นถือเป็นเส้นทางที่เสี่ยงในอวิชชาสูตรพระองค์ตรัสว่าแม้เวทนาเกิดขึ้นแล้วหากสามารถรู้ทันตัณหาที่ตามมาก็จะไม่ยึดมั่นในภพใหม่ได้และการรู้ว่าตัณหาไม่ใช่ของเราย่อมเป็นหนทางหนึ่งในการหยุดอุปาทานไม่ให้เกิดขึ้นแต่หากปล่อยให้พ้นจากอุปาทานไปจนถึงภพคือการสืบต่อของความเป็นตัวตนวงจรแห่งชาติชรา มรณะก็จะดำเนินไปโดยไม่สามารถหยุดได้ถึงอย่างนั้นก็ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่ยากมากๆที่จะสามารถหยุดได้คือจุดที่ตัณหาเก่าสืบทอดไปสู่อวิชชาใหม่ หากมีปัญญารู้ทันอวิชชานั้น สังขาร การปรุงแต่งย่อมไม่เกิดขึ้นอีก จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะหยุดในตำแหน่งใด ล้วนต้องอาศัยการรู้เพื่อหยุดอวิชชา หรือความไม่รู้ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของปฏิจจสมุปบาท เวทนาสุตตะ เมื่อใดเห็นเวทนาเป็นเพียงเวทนา เมื่อนั้นย่อมไม่มีความยึดมั่น